ออกปุ๊บปล่อยปั๊บแมงปองวดที่แล้วเด้งบนเด้งล่าง9314 30ธันวามาแล้วฝ่ากมาเบิงฝ่ากมาจดเอาเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินในวันจันทร์ที่19ธันวาคมเนาะจ้ะเป็นจังใดกันแน่น้องวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแน่คันผู้ใดโชคดีมีโชคมีลาภแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะพี่น้องแอดมินเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนไผเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแมงปอซึ่งเพิ่งก็ได้ปล่อยมาแล้วออกปุ๊บเพิ่งก็ปล่อยปั๊บเลยพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของดุ่ยภรัญและก็แนวทางแอดยายแลเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลย ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะบน93ล่าง14นะพี่น้องเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคมกันต่อเลยจ้ะ ซึ่งแมงปอเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แหละพี่น้องแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนไผเพื่อที่พี่น้องจะได้ ไปหาจับจอง lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้ชุด3โตวที่เพิ่นให้ก็คือ814 714 816 804 805 และ849เด้อจ้ะต่อโดยชุด2โตวบนล่างเพิ่นให้14 18 16 49 48 47 58 04 และ 05เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวบนล่างที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ14 18 49 48 และ 04เด้อจ้าต่อด้วยชุด3ตัวบนที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ814 714 804 และ849เด้อจ้าชุด3ตัวหนึ่งแนวทางแมงปอแค่ไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดเนาะจ้าสำหรับแนวทางแมงปอบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคม2565กันต่อเลยซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก6กับหลัก9เด้อพี่น้องเด้อเด่น6กับ9ชุด2ตัวบนล่างก็คือ 61 63 68 90 91 และ95เด้อจ้ะชุด2ตัวที่เน้นให้ก็คือ61 90และ95เด้อพี่น้องเด้อเน้น61 90และ95เห็นแล้วมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะจ้ะ ตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดยายแลเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุด3ตัวบนเนาะจ้ะรัฐบาลไทย30ธันวาคม ชุด3โต8หางนะพี่น้องงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นที่หลัก4กับหลัก8นะจ๊ะยายแลให้ตัวเด่นที่หลัก4กับหลัก8ชุด3ตัวที่ให้ก็คือ348 382 743 437 318 841 642และ658มาเบิ่งต่อกันที่ชุด2โตบนล่างนะจ๊ะ2โต10หางนะพี่น้องรัฐบาลไทยชุด2ตัวบนล่าง30ธันวาคม2565ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก4กับหลัก8นะจ๊ะ ชุด2ตัวก็ได้แก่48 82 43 37 38 18 41 42 58และ64จ้า แคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแมงปออาจารย์ดุ่ยภรัญแล้วก็แอดยายแลเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery นะพี่น้องโดยเฉพาะแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะซึ่งแอดมินก็ติดตามมาหลายงวดติดเลยเนาะจ้ะเพิ่นให้เข้าตลอดเลยซึ่งตัวเลขอาจสิหลายจักหน่อยส่วนใหญ่ก็สิเข้าตัวที่เพิ่นเน้นให้เนาะจ้ะเพิ่นเน้นให้เครื่องไม้ดอกจันนะพี่น้องก็พี่น้องก็ลองไปสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักก็ลองจัดเบิ่งเด้อจ้ะแนวทางของแมงปอบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า